สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้อยู่กันใน map Abyss นะครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการฟาร์มเงินของผมนะครับใช้เวลา สิบ นาทีสามารถฟาร์มเงินได้ถึง หมื่น เลย และวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ผมมาแนะนำให้กับมือใหม่นะครับใช้ของไม่เยอะใช้แค่ สอง ชิ้นเท่านั้นนะครับในส่วนของตัวปืนนะครับผมใช้เป็นปืนอันนี้เลยนี่ราคา หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับปืน damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ cooldown สองจุดสอง นะครับระยะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ในส่วนของตัวที่ขี่ผมใช้เป็นตัวบอลลูนตัวนี้เลยครับนี่มีฟองอากาศ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับดำได้ลึกสุด สามร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ความเร็ว ยี่สิบ แล้วก็บรรจุได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลครับคือใช้แค่ สอง ชิ้นนี้ และเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยว่า สอง ชิ้นนี้หาได้จากตรงไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับและหากใครมองหาร้านกด game pass ของ map Abyss อยู่นะครับสามารถกดได้ทั้ง game pass แล้วก็แพ็คต่างๆใน map Abyss รวมถึง map อื่นๆด้วยนะก็ไปจัดกันได้ที่ Bubble Shop ได้เลยนะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่อันแรกเลยครับสำหรับตัวที่ขี่บอลลูนนะครับก็สามารถหาได้จากการปลดล็อกทำ quest ก่อนนะครับเพื่อนๆนี่เลยตัวจุดทำ quest นะครับก็สามารถตามผมมาได้เลยให้เราสังเกตตรงนี้ครับนี่ที่ขายที่ขี่นะครับตรงนี้แล้วเราก็เดินออกมาทางนี้ครับมันจะมีเป็นเรือดำน้ำนะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหมตรงเมาส์ผมที่ผมงงๆเราต้องไปทำ quest ที่ เอ็น พี ซี ตรงเรือดำน้ำตรงนี้ครับถึงจะสามารถปลดล็อกที่ขี่อันนี้ได้นะนี่ที่ผมใช้อยู่จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลยซึ่งที่ขี่อันนี้ก็สำคัญมากที่ใช้ในการฟาร์ม สิบ นาที หมื่น นะครับเพื่อนๆนี่ใกล้ถึงแล้วตัว เอ็น พี ซี ทำ quest นะครับนี่จะนั่งอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่ครับมันจะนั่งอยู่ตรงนี้เลยถ้าเรายังไม่ได้ทำ quest นะครับมันจะล็อกเป็นแบบนี้เลยนี่ครับมันจะเป็นรูปกุญแจล็อกอยู่นะครับสำหรับ quest นะครับก็ทำง่ายมากๆให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับแล้วก็กดปุ่มรับ quest ด้านบนนะครับหลังจากที่เรากดปุ่มรับ quest มาแล้วถ้าเรายังไม่เคยทำ quest นี้นะถ้าเราทำเสร็จแล้วมันจะได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ของด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตรงเนี้ยเวลาเราทำ quest นะครับมันจะมีกล่องเด้งเข้ามาในตัวเรามันให้เราเอากล่องไปส่งครับให้เรากดคลิกไปที่กล่องได้เลยสมมุติว่าอันนี้คือกล่องนะมันก็จะมี location บอกครับว่าเราต้องเอากล่องไปให้ เอ็น พี ซี ตัวไหนนะครับ quest นี้ก็ทำโดยประมาณ ห้า รอบนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวที่ขี่อันเนี้ยราคาประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับราคาก็ประมาณนี้ส่วน stat ของที่ขี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อมาครับจะเป็นในส่วนของเจ้าตัวปืนอันนี้ครับปืนอันนี้ก็หาง่ายมากๆไม่ต้องทำ quest นะครับแค่เราไปถึงเราก็จะสามารถซื้อปืนได้เลยสำหรับ location ของปืนนะครับก็สามารถตามผมมาได้เลยผมลืมบอกนะครับนี่อยู่ที่เดิมเลยนี่ครับตรงที่ขี่นะครับแล้วก็ มาตรงกลางนะครับตัวเรือดำน้ำนะครับจะอยู่ทางขวามือแต่รอบนี้เราหันมาตรงกลางครับแล้วเราก็ตรงมาเลยครับให้เราดำลงไปครับด้านล่างเพราะว่ามันจะอยู่ด้านล่างครับ นี่ครับมันจะอยู่ด้านล่างครับเป็นเมืองด้านล่างนะครับ นี่เลยตามผมมาได้เลย นี่ครับพอเรามาถึงตรงนี้นะครับมันจะมีลูกศรชี้ลงด้านล่างนะครับนี่เลยเราก็มาทางด้านล่างตรงนี้เลยมันจะมีอุโมงค์ในการเข้านะครับเพื่อนๆนี่มีเป็นอุโมงค์ตรงนี้ นี่ครับ นี่เลยเราก็เข้ามาในอุโมงค์ตรงนี้นะครับแล้วเราก็เดินเข้าไปข้างในครับมันจะมีปืนขายอยู่ข้างในเลยนะครับนี่เลยเดินเข้ามาสุดเลยนะครับ นี่ตัวปืนจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย ตัวปืนนี้ไม่ต้องนำ quest นะครับถ้าเรามาถึงเราก็สามารถซื้อปืนได้เลยปืนก็จะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับสำหรับ stat เจ้าตัวปืนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็วิธีที่เราจะลงมาด้านล่างตรงนี้ได้นะครับมันลึกถึงสองร้อยสามสิบแปดเมตรเลยนะครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะมาตรงห้องนี้นะครับนี่ถ้าเรามาจากด้านบนนะครับคือจุดเนี้ยเป็นจุดฟาร์มต่อจากจุดแรกเลยนะครับเพื่อนๆผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆฟาร์มที่จุดแรกจนมีเงินในระดับหนึ่งก่อนนะครับให้ดำลงมาตรงนี้นะครับดำลงมาเรื่อยๆนะครับนี่มันจะมี เอ็น พี ซี ที่ขายเรืออยู่ตรงนี้ครับนี่เลยมี เอ็น พี ซี ที่ขายเรืออยู่ตรงนี้เรือนะครับ stat ก็ถือว่าดีใช้ได้เลยสามารถทำให้เราดำได้ถึงสองร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรครับเพื่อนๆนี่พอเราได้เรือมาแล้วเราก็จะสามารถดำลงไปด้านล่างได้ซึ่งตัวเรือเนี่ยถ้าจำไม่ผิดผมว่าน่าจะประมาณ หกพัน นะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจ้าตัวเรือเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่เห็นไหมตอนนี้ผมสองร้อยสามสิบเมตรคือถ้ามีเรือเราสามารถมาตรงนี้ได้แบบสบายๆเลยก่อนหน้าที่เราจะลงมาตรงนี้ได้เราก็ต้องซื้อเรือก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วพอเรามาตรงนี้ได้เราก็ฟาร์มบริเวณนี้แหละเพื่อนๆนี่ฟาร์มตรงนี้ไปเพื่อหาเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับไปซื้อปืนอันนี้มานะครับแล้วก็เก็บเงินนะครับเพื่อซื้อบอลลูนอันนี้นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนจุดฟาร์มที่ผมจะพาไปนะครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นจุดฟาร์มที่คนที่มีเรือแล้วนะเดี๋ยวไปดูจุดฟาร์มต่อไปกันเลยสำหรับจุดฟาร์มต่อไปนะครับจำเป็นมากๆที่เราต้องมีที่ขี่บอลลูนนะครับถ้าไม่มีเราไม่สามารถลงไปฟาร์มได้ครับเพราะว่ามันอยู่เขตใต้น้ำลึกนะลึกกว่าสามร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรอีกเดี๋ยวไปดูกันครับจุดลงนะครับนี่ให้เราสังเกต เอ็น พี ซี ที่นั่งตรงเก้าอี้กันสามตัวตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เรามาทางนี้เลยนี่เยื้องๆทางนี้นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีเป็นอุโมงค์ด้านล่างตรงนี้ครับนี่ครับจุดนี้เป็นจุดฟาร์มของเราครับเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันเลยครับจำเป็นมากๆเลยนะต้องมีอันนี้ถ้าไม่มีอันนี้คือลงไปไม่ถึงนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นน้ำที่ลึกมากๆครับนี่เลยก็ตามผมมาได้เลยครับดำลงไปด้านล่างเลย นี่ครับตอนนี้ผมก็ลงมาสองร้อยหกสิบเมตรแล้วนะครับอยู่ลึกมากๆครับนี่เลยอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยจุดที่เราจะมาฟาร์มกันนะครับซึ่งตรงนี้ได้เงินดีมากๆครับเพื่อนๆผมแนะนำว่าให้เรียงไว้ประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรถึง สามร้อยหกสิบ เมตรนะครับ ไม่ควรลงไป สามเจ็ดห้า นะครับ เพราะว่าถ้าลงไปเกิน สามเจ็ดห้า มันจะเกิน limit เรานะครับ นี่ผมเรียงไว้ที่ สามร้อยห้าสิบ นะ เดี๋ยวผมจะไปด้านบนประตูก่อนนะ เราลงไปด้านล่างครับ เพื่อเราไป checkpoint ครับ เราจะสามารถ warp ไปแล้วก็ warp กลับได้ครับ ตรงนี้นะครับ คือใช้เทคนิคนี้ได้เลยครับเพื่อนๆ นี่ตรงมาก่อนได้เลย เพราะว่าถ้าเราลงไปด้านล่างอ่ะ ตัวออกซิเจนเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันเกิน สามเจ็ดห้า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงไปด้านล่างเลย นี่ครับ เดี๋ยวพอถึง สามเจ็ดห้า เห็นไหม มันจะขึ้นเลขแดงครับ เพราะว่าตัวที่ขี่ของเราอ่ะ มันไม่เหมาะกับตรงนี้นะครับ มันเป็นบริเวณน้ำลึกนะครับ เห็นไหม สี่ร้อยยี่สิบ เมตรเลย คือมันเป็นบริเวณน้ำที่ลึกมากๆ หลังจากที่เราเข้ามาตรงนี้ได้แล้ว เราก็สามารถ warp ไป warp กลับได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำ quest ตัวห้องน้ำ warp นี้ได้แล้ว ก็จะสามารถ warp ไป warp กลับได้ การที่เราลงมาตรงนี้เป็นการที่เรา checkpoint นะครับ แล้วก็เป็นจุดในการฟื้นฟูออกซิเจนด้วยสำหรับจุดนี้สำหรับวิธีที่ผมใช้ในการฟาร์มนะครับ นี่ปกติแล้วที่ขี่ของเรานะครับ มันลงได้ถึง สามเจ็ดห้า เมตรใช่ไหม แล้วตรงเนี้ยที่เราอยู่อ่ะ มัน สี่ร้อยยี่สิบ กว่าเมตรตรงนี้เลย คือวิธีที่ใช้ในการฟาร์มนะครับ ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ย มันจะยิ่งเสียออกซิเจนเยอะ คุณผู้ชมเห็นปะ คือออกซิเจนมันจะลดเยอะมากๆ วิธีการฟาร์มนะครับ ก็นี่เลย ให้เราขึ้นไปด้านบนครับ ขึ้นไปบนผิวน้ำครับ ให้มันมากกว่า สามเจ็ดห้า นี่ครับ มากกว่า สามเจ็ดห้า แล้ว เห็นไหม ตัวออกซิเจนของเรากลับไปเป็นปกติแล้ว นี่ครับ และตอนนี้แหละ เราก็ฟาร์มไปเลย ฟาร์มตรงนี้ครับ คือเจอปลาอะไรก็ยิงไปก่อนได้เลย แต่ถ้าเรายิ่งเจอปลาติดสถานะอย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่ดวงด้วยนะ บางทีสิบนาทีอะเรามีโอกาสได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ก็มีนะนี่ ตอนนี้มันผมจะเจอปลาติดสถานะนะครับ เป็นสถานะใหม่ด้วย ผมไม่เคยได้ด้วยตัวปลาสถานะนี้ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัว Artifact เนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็น Artifact แบบผมก็ได้ มันจะได้เลเวลน้อยหน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะได้ตัวออกซิเจนกับ damage เนี่ยที่เพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็มองว่าดีมากๆเลยสำหรับตัว Artifact เนี้ยก็หาได้จากจุดฟาร์มก่อนหน้านี้นะ เป็นจุดฟาร์มที่ซื้ออาวุธอันนี้ครับนี่ เป็นจุดฟาร์มที่ซื้ออาวุธอันนี้เลยที่ผมใช้อยู่นะครับ จุดฟาร์มตรงนั้นมีโอกาสได้ Artifact นะครับ ซึ่ง Artifact อันเนี้ยมันก็เป็น Artifact ระดับ Epic เอง ผมก็ได้มาเยอะมากๆนะครับ ผมก็เลยเก็บไว้ใช้ทั้งหมด สาม อัน ซึ่งมันก็ดีเลย บวกทั้งออกซิเจน แล้วก็บวกทั้ง damage แต่ว่าเราจะได้เลเวลน้อยลงนะครับสำหรับตรงนี้ แต่ผมก็มองว่าคุ้มค่านะ จุดที่เรามาฟาร์มเนี่ย เรามาฟาร์มเงินนะครับ ไม่ได้มาฟาร์มเวลนะ ก็เลยใช้เป็นอันนี้ มองจะดูจะคุ้มสุดนะครับ นี่เลย เราก็ยิงอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็สิ่งที่ผมอยากให้โฟกัสนะครับ มีเป็นน้ำหนักครับ นี่ให้เราดูน้ำหนักดีๆ ถ้าน้ำหนักเราใกล้เต็มนะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปเก็บปลาในหีบครับ ไปเก็บในหีบที่มันอยู่ข้างกับประตูห้องน้ำนะครับ ที่วาร์ปนะ แล้วก็หีบผมแนะนำว่าให้อัปเกรดไประดับหนึ่งนะครับ ยิ่งอัปเกรดไปเยอะก็ยิ่งสามารถเก็บได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการฟาร์มหนึ่งรอบ นี่เวลาออกซิเจนอะเหลือประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ ถ้าใครแบบ safe safe หน่อย เหลือประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้มาใกล้ๆกับตรงด้านหน้าประตูนี่เลย มาประมาณตรงนี้ แล้วก็ดำลงไปด้านล่างเลยนี่ครับ ลงไปด้านล่างเพื่อไปรับออกซิเจนนะครับ หลังจากที่เรารับออกซิเจนมาแล้วรับเต็มแล้วเราก็กลับไปฟาร์มแบบเดิมครับ แบบนี้ครับวนไปเรื่อยๆครับพอปลาเต็มนะครับ ก็เอาปลามาเก็บใส่ตรงนี้เห็นไหมผมปลดมาสี่แถวแล้ว แล้วที่ผมฟาร์มได้หนึ่งรอบเนี่ยหนึ่งรอบผมก็ประมาณสิบนาทีนะครับได้ หนึ่งหมื่น ก็คือผมปลดสี่แถวตรงนี้ แล้วก็น้ำหนักในตัวนะครับเต็มหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะครับคือมันได้รอบละ หนึ่งหมื่น จริงๆนะครับ ส่วน Artifact ผมก็ใช้เป็นประมาณนี้เลย แล้วตรงนี้ครับคือที่ในการอัปเกรดครับที่อัปเกรดกล่องของเรานี่คือ เอ็น พี ซี ตรงนี้เลยนี่ครับกดปุ่มอัปเกรดนะครับอัปเกรดกล่องของเรา แต่ของผมนะครับทำไว้แค่สี่แถวแค่สี่แถวก็เพียงพอแล้วสำหรับการฟาร์มรอบละ หนึ่งหมื่น นะครับผมแนะนำว่าให้ปลดแค่สี่แถวพอแถวที่สี่อาจจะดูแพงหน่อยนะครับแต่ผมมองว่ามันคุ้มค่ามากๆครับเพื่อนๆมันประหยัดเวลาได้มากในระดับหนึ่งเลยนะครับเวลาเราเก็บปลาในหีบเต็มหมดแล้วนะครับแล้วก็ในตัว ครบหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลแล้วก็ให้เราวาร์ปที่ห้องน้ำนะครับกลับมาที่จุดเดิมนะครับแล้วก็เอาไปขายที่คาเคนคือได้เงินรอบหนึ่งเยอะมากๆครับเพื่อนๆสำหรับวิธีนี้และสำหรับแบบนี้ผมเล่นมาประมาณหนึ่งวันเองนะครับเพื่อนๆผมก็สามารถปลดล็อกปืนอันนี้ได้แล้วคือใช้วิธีนี้แล้วมันไวมากๆนะครับและหลังจากที่เราได้ตัวปืนนี้มาแล้วนะครับก็สามารถฟาร์มจุดเดิมได้ยาวๆเลยและจะทำให้เราฟาร์มได้เร็วกว่าเดิมอีกปัจจุบันตอนนี้ที่ผมฟาร์มอ่ะผมฟาร์มสิบนาทีได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยครับมันอยู่ที่แต่ละรอบด้วยว่าผมมีปลาติดสถานะเยอะขนาดไหนมันก็อยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับว่าการที่เราฟาร์มแต่ละรอบเนี่ยเจอปลาสถานะเยอะแค่ไหนนะเพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์และกด sub ให้ผมกันคนละทีและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ